อิทซ์ทีแต่งตามซีนนี้วันนี้จะมาแต่งตามซีนนี้ของน้อง V นะคะ V B T S ที่อยู่ใน MV กับ IU นั่นเอง คือพอดูแบบว่ามันจะมีซีนที่มองเห็นอย่างนี้ใช่ปะ คือด้วยความที่มันเป็นมันๆเงาๆใช่ปะตองก็เลยเข้าใจว่า น่าจะเป็นเหมือนรอยแผลคีลอยด์ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าใน MV มันดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ตองก็จะมาเริ่มทำรอยตรงนี้ก่อนนั่นเองนะคะ ทีนี้ต้องหากาวเด็กไม่เจอ ตองก็เลยจะลองใช้กาวที่เป็นเอ่อกาว Special Effect ที่ตอง โอ้แต่กลิ่นแบบ ไม่ได้เลยอะทำให้มันดูเป็นปึกๆนิดนึง คือไม่ได้ทำกระจายเหมือนโทเมอิ เพราะว่ารอยแผลเป็นคีลอยด์มันเกิดจากการที่แบบเนื้อมัน รวมตัวกันขึ้นมาให้เป็นเนื้อชั้นใหม่ แต่ว่าอันนี้ค่อนข้างแบบเหมือนเซ็ตตัวได้ไวอยู่นะ เขาเลยเป็นกาว Special Effect หรือเปล่า พอมันเริ่มแห้งอะมันก็จะกลายเป็น มันๆใสๆอย่างนี้ ฟองน้ำจิ้มอายแชโดว์สีชมพูนะคะ จิ้มจิ้มแล้วก็ จะใช้สีส้มสีน้ำตาลอ่อนให้มันแบบ ใกล้ๆกับผิวตัวเอง ใช้หัวเล็กแล้วกันจิ้มลงไปที่
ก็ใช้ลักษณะการจิ้มแบบนี้นะคะ
สีน้ำตาล เพื่อให้มันดูแบบ แล้วก็จะใช้สีแดง ตองจะมาใช้รองพื้น จิ้มลงไปที่รองพื้น ทับบนรอยข้างบน มันก็จะเหมือนเป็นแบบว่าไอ้ layer ที่เป็นสีๆอยู่ข้างล่าง แต่ว่าผิวที่มันนูนขึ้นมาอยู่ข้างบน ถ้าเราอยากให้มันเห็นว่ามันดูนูนขึ้นมา หนึ่งก็คือใช้กาวให้แบบว่ามันนูนไปเลย แต่ว่าวันนี้ตองหากาวเด็กไม่เจออย่างที่บอกใช่ป่ะคะ ตองก็เลยจะใช้ลักษณะการแรงเงาเอา สีน้ำตาลอ่อน แต่ผสมสีน้ำตาลเข้มนิดนึง แล้วก็คือกำหนดพื้นที่ขึ้นมาเลย แบบบางๆ พวกขอบพวกนี้ใช้สีชมพูช่วยเบนได้นะคะ ทำประมาณนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็จะแตะสีส้มกับสีแดง ลงบริเวณแบบว่าใกล้โคนขนตาล่าง ใช้แปรงแบบนี้ที่หัวแบนที่สุดนะคะ แตะสีน้ำตาลเข้มที่แบบติดส้มหน่อยๆ ลง ขอบขนตาแบบบางๆ เพื่อทับไอ้สีแดงที่เราลงไว้ เสร็จแล้วเราก็จะมาเพิ่มความสะบักสะบอมของลุคนะคะ ก็คือใช้แปรงอันนี้ จิ้มสีน้ำตาลเหมือนเดิม อันไหนที่เยอะไปก็ รองพื้นเหมือนเดิม
สุดท้ายก็ใส่คอนแทคเลนส์สีขาว ก็เป็นอัน finish look กับลุคนี้แล้วนะคะ ก็คือลุคที่ได้แรงบันดาลใจมาจากน้อง V B T S ใน MV ของ IU นั่นเอง หรือว่า Love Wins All นั่นเอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามตองกันด้วยนะ อิทซ์ที นี่ตองเอง